น้อย น้อย ทาปะ น้อย จ้า มา น้ำ ตาปะ
จะจูบกับมดเหรอ
ตาตา
ตามดใหญ่ใช่ไหม
ตามา
จะนอนซบจำปีทุกคืน
เออตามดใหญ่ไหม
นู
มันให้มดกินนมไม่ต้องเลยนะ
น นู นู
ก็ใครไม่รู้
แมคโคร
มานอนซบอกฉัน แล้วพูดว่า
มู
จมูกมดเดี๋ยวมดให้กินหรอกไม่เอามดงับไม่เอา
มาน้อย
มดน้อยนมมดซนจะ